เครื่องมือย้ายวัตถุหรือเครื่องมือ Move นะคะ มีความสามารถมากกว่าการเคลื่อนย้ายวัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เครื่องมือนี้นะคะยังสามารถใช้ในการทำสำเนาวัตถุและแก้ไขรูปทรงวัตถุได้ด้วย เครื่องมือ Move นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือพื้นฐาน ที่มีความสามารถสารพัดประโยชน์ในการสร้างโมเดลเลยนะคะ ต่อมานะคะครูจะสอนความสามารถในแบบที่หนึ่งของเครื่องมือ Move นะคะ ก็คือการเคลื่อนย้ายทั่วไป ดังที่ได้กล่าวไว้ในคลิปแรกๆนะคะ ถ้าเราจะกระทำการใดๆกับวัตถุนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการเลือกวัตถุ ในที่นี้นะคะ ครูจะเลือกวัตถุโดยการ triple click นะคะ คือคลิกเมาส์สามครั้ง เมื่อได้วัตถุที่เราต้องการจะเคลื่อนย้ายแล้วนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่เครื่องมือ Move บน Toolbar หลังจากนั้นให้คลิกที่วัตถุไปตามตำแหน่งที่เราต้องการจะย้ายนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วให้เราทำการปล่อยการคลิกเมาส์นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะย้ายวัตถุ ความสามารถต่อมาก็คือการเคลื่อนย้ายและการทำสำเนานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเลือกวัตถุก่อน แล้วก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะบน Toolbar เลือกวัตถุก่อน ในขณะที่เราจะทำสำเนานะคะ ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้ ให้เราสังเกตตรงเมาส์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสี่ทิศแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วให้เราคลิกจากวัตถุลากไปเลยค่ะ ลากไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะคะ คลิกปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็ลากวัตถุไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยการคลิกเมาส์ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วัตถุที่เราต้องการทำสำเนาเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปความสามารถสุดท้ายนะคะ คือการปรับแต่งรูปทรงด้วยเครื่องมือ Move นะคะ อ่ายกเลิกการเลือกวัตถุก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีวัตถุที่เราต้องการจะทำการแก้ไขนะคะ ต่อมา ให้เราใช้เครื่องมือ Move นะคะ มาวางตรงจุดที่เราต้องการจะแก้ไขให้มันขึ้นเป็นจุดเขียวๆ แบบนี้แบบในวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราลองย้ายจุดมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ อ่า เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้การแก้ไข รูปทรงที่เราต้องการค่ะ อ่า เมื่อกี้เป็นรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้ครูแก้ไขให้มันเป็นรูปกรวย